สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบหก ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบหก ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน สาม ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน